เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่นี้ที่ เราจะได้เริ่มต้นด้วย พระคำของพระเจ้า ในเช้าวันนี้นะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องในหัวข้อที่บอกว่า พระสัญญาจะสำเร็จ อยู่ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่สิบถึงสิบเอ็ดนะครับ ใน สองข้อนี้ได้พูดถึง พระสัญญาของพระเจ้า ที่เปรียบเทียบ เปรียบเสมือนฝนแล้วก็หิมะ ที่ตกลงมาจากฟ้านะครับ พระเจ้าได้ให้ ภาพหนึ่ง ให้อิสยาห์เห็น บอกว่า ฝนแล้วก็หิมะ ที่ตกลงมาจากฟ้าเนี่ย มันไม่สามารถที่จะย้อนขึ้นไปกลับไป ข้างบนได้ โดยหลักการแล้วนะครับมันต้องตกลงมาสู่แผ่นดิน แล้วก็ฝนเนี่ยกับหิมะ มันทำหน้าที่พระเจ้าสร้างมา ให้มันเป็นน้ำที่เอาไว้รดต้นไม้รด ผลไม้แล้วก็พืชต่างๆนี่คือวัตถุประสงค์ ของ ฝนแล้วก็หิมะที่พระเจ้าประทานให้ พระสัญญาของพระเจ้า พระองค์บอกว่า ก็เป็นเช่นนั้น สิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ คำ ที่พระองค์ทรงตรัสออกมาเนี่ย สิ่งใดก็ตามที่เป็นพระสัญญาที่พระเจ้าสัญญาแล้วก็รับปากไว้เนี่ย จะไม่กลับไปหาพระเจ้าโดยสิ้นเปล่า หรือ มันไม่สามารถที่จะกลับไปหาพระเจ้าโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นได้ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัส จะสำเร็จ สิ่งเหล่านั้นมันจะอยู่ จะไม่กลับไปหาพระเจ้าจนกว่า สิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นั้นจะสำเร็จตามที่พระองค์ได้ กล่าวไว้ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อที่สิบเอ็ดก็ได้บอกว่า ทำนองเดียวกัน คำของเราที่ออกจากปากของเรา จะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆแต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จ และให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น นี่คือ พระสัญญาของพระเจ้า นี่คือพระเจ้าที่พระองค์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสคำใดพระองค์ทรง สัตย์ซื่อและพระองค์ทรงรักษา คำตรัสของพระองค์ พี่น้องครับ เมื่อเราพูดถึงพันธสัญญาของพระเจ้า เมื่อเราคิดถึง พระสัญญาของพระเจ้าที่พระองค์ได้สัญญาไว้กับ คนของพระองค์ประชากรของพระองค์ ทุกๆพระสัญญาที่พระองค์ กล่าวกับเรานั้น จะสำเร็จอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าไม่ผิดพลาด พระองค์ไม่ได้เป็น เหมือนกับมนุษย์ที่บางครั้งเราก็พูด ไปอย่างนั้น ภาษาวัยรุ่นหรือว่าภาษาของเราที่เรียกก็คือให้ความหวัง คือไม่รู้จะทำได้หรือไม่ได้แต่เราพูดให้ความหวัง ให้คนสบายใจ สำหรับพระเจ้าพระองค์ไม่ได้ทำแบบนั้นกับเรา พระองค์ไม่ได้พูดออกมาเพื่อจะให้เราสบายใจแล้วทำไม่ได้ นี่ไม่ใช่ พระเจ้า ที่พระองค์ทรงทำเช่นนั้น แต่พระเจ้าที่เราเชื่อพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราเนี่ย พระองค์ทรงสัตย์ซื่อ และพระองค์ทรงกระทำตามที่พระองค์ทรง สัญญาไว้กับเรา แต่หลายครั้ง สิ่งที่พระเจ้าสัญญากับเราเนี่ย เรายังไม่ได้ พบว่ามันสำเร็จ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้แต่บางเรื่องสำเร็จแล้วนะครับ อย่างเช่นพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะประทานพระบุตรของพระองค์ ให้กับเรา สิ่งเหล่านี้สำเร็จแล้ว วันนี้เราเชื่อพระเจ้าพระองค์บอกว่าเมื่อเรารับเชื่อพระองค์เราจะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเรานี่ก็คือ พระพระสัญญาที่เกิดขึ้นแล้ว แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นแล้วเราก็ยังไม่เข้าใจ และเรามองไม่เห็นว่า พระสัญญานั้นหรือว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญากับเรานั้นจะเป็นอย่างไร นี่เป็นนี่เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับเราไม่สามารถที่จะมองเห็นแล้วก็ไม่รู้อนาคตแน่นอนอยู่แล้ว คือถ้าเรารู้เนี่ยหรือว่าถ้าเรามองเห็นแผนการที่มันล้ำลึกของพระเจ้าได้เนี่ย และพระองค์จะเป็นพระเจ้าของเราได้อย่างไร เราต่างหากที่จะเป็นพระเจ้า เพราะว่าเรารู้แผนการของพระเจ้า นั่นหมายความว่าเราเก่งกว่าพระเจ้า แต่ความเป็นจริงคือ วันนี้ถ้าเราไม่เข้าใจ เรายังไม่ได้พบหรือเรามองไม่เห็นแผนการที่พระเจ้า บอกกับเราเนี่ย ก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของเราที่เราจะไปค้นว่าเอ้ยพระเจ้าจะทำอะไรกับเราพระองค์จะทำแบบไหนหน้าในอนาคตของเรา คือไม่ใช่หน้าที่ของเรา แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะรู้ทุกเรื่องหรือว่าเราจะเข้าใจแผนการของพระเจ้าได้ทั้งหมด หน้าที่ของเราก็คือ เรารอคอยแล้วก็เชื่อในพระสัญญานั้น เราต้องมั่นใจก่อนว่าพระเจ้าของเราเที่ยงแท้หรือเปล่า เที่ยงแท้เราต้องมั่นใจว่าพระเจ้าของเราไม่เคยผิดพลาดหรือเปล่า ไม่เคยไม่ไม่เคยผิดพลาดเลย คือถ้าเรามั่นใจและเรารู้จักพระเจ้าจริงๆเนี่ยเราก็จะรอคอยพระสัญญานั้น แล้วก็มั่นใจเชื่อในพระสัญญานั้นอย่างไม่สงสัย ที่เหลือที่พระเจ้า เตรียมแผนการไว้ พระสัญญาของพระเจ้าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ย ก็เป็นหน้าที่ของพระเจ้า และพระองค์สัตย์ซื่อแล้วก็สัตย์จริง หน้าที่ของพระองค์พระองค์จะรับผิดชอบ หน้าที่ของเราคือให้เราเชื่อมั่นและก็รอคอยพระสัญญาของพระองค์ และทุกๆพระสัญญาที่พระองค์กล่าวกับเรานั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอน พี่น้องครับ มีประโยคนึงที่ ผมชอบแล้วก็ผมเห็นเห็นประโยคนี้ ใน ในในโซเชียลนะครับ ประโยคนี้ได้บอกว่า เส้นทางของเราเนี่ย ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ เส้นทางของเรานั้น โรยด้วย พระสัญญาของพระเจ้า โอ้ประโยคนี้ผมส่วนตัวผมชอบนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นความจริงแล้วก็เป็นความจริงอีก ก็คือ โดยปกติแล้วเราอยู่ในโลกใบนี้เราก็ไม่ได้เดินด้วยราบรื่นตลอดไปใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือความจริงในความเป็นมนุษย์แล้วก็การที่เราได้อยู่บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เรียบหรูตลอด แล้วก็อีกความจริงนึงคือ ถึงแม้เส้นทางที่เราเดินนั้นจะไม่ได้โรยไปด้วยกลีบกุหลาบ แต่ วันนี้เส้นทางที่เราเดินที่เราเชื่อในพระเจ้าเนี่ย เส้นทางนี้โรยด้วยพระสัญญาของพระเจ้า โอ้โห เมื่อเราได้ยินประโยคนี้หรือว่าเราได้คิดถึงเรื่องนี้เนี่ย ทำให้เราได้ มีกำลังนะครับคือเราไม่ได้เดินแบบเออเราก็ไม่ได้ไม่ได้จบแค่ว่าเราเดินไม่ได้เดินได้ที่เส้นทางที่โรยด้วยกลีบกุหลาบคือถ้าเราจบอยู่แค่นี้แล้วเราไม่ได้คิดถึงพระสัญญาของพระเจ้าเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่น่าหดหู่ใจ เพราะเรารู้แต่ว่าเออใช่เส้นทางของเราที่เราเดินเนี่ย มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบถ้าเราจบเพียงแค่นี้ ก็หมายความว่าเราก็รู้สึก อืมมันมันน่าจะลำบากอย่างเดียวเลยเราน่าจะเดินแบบทรมานมากๆแต่ถ้าเราคิดถึงต่อไปบอกว่า ใช่เส้นทางที่เราเดินไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแต่โรยด้วยพระสัญญาของพระเจ้า เราเดินบน พระสัญญาของพระเจ้า ที่มากมายที่ครอบคลุมทุกๆช่วงเวลาของเรา ครอบคลุมทุกเรื่องราวที่เราจะเผชิญในชีวิตของเรา พี่น้องครับวันนี้ ให้เรา มั่นใจในพันธสัญญาของพระเจ้าว่า พระสัญญาของพระองค์จะสำเร็จ เชื่อมั่น ไว้ใจพระเจ้า พระองค์บอกว่าพระองค์จะอยู่กับเรา พระองค์ก็จะอยู่กับเราพระองค์ว่าพระองค์จะประทานกำลังให้กับเรา พระองค์จะให้กับเรา ขอให้เราขอในพระองค์ขอในพระนามของพระองค์ และพระองค์บอกว่าพระองค์จะ เสด็จกลับมา นี่แหละเราก็รอคอย พระสัญญานี้เช่นเดียวกัน และพระองค์บอกว่าพระองค์ได้จัดเตรียมที่ให้กับเราเป็นบ้านที่ประเสริฐมากๆบนแผ่นดินสวรรค์ และพระสัญญานี้ก็จะสำเร็จ พี่น้องครับขอพระเจ้าที่จะ ให้เรามีกำลัง ให้เรารู้ว่าเรากำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่โรยไปด้วยพระสัญญาของพระเจ้า ขอให้เรามีความหวังนะครับขอให้เรามองไปที่บ้านถาวรของเราและให้เรา ยึดในพระสัญญาของพระเจ้า เชื่อในพระสัญญาของพระองค์ แล้วก็ มั่นคงในพระองค์เสมอไป ขอพระเจ้าที่จะเสริมกำลังและอวยพรเราทั้งหลายนะครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ พระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยเหลือเราพระองค์ไม่เพียงแต่ช่วยกู้เราแต่พระองค์ทรงเตรียม พระสัญญาของพระองค์พระองค์สัญญาที่จะช่วยกับให้เหลือกับเรามากมายหลายๆเรื่อง วันนี้พระสัญญาของพระเจ้าเกิดขึ้น และจะเกิดขึ้นทุกๆอย่างที่พระองค์สัญญาให้กับเรา ขอพระเจ้าเมตตาให้เราวันนี้เราเดินที่เราจะมั่นใจในพระสัญญาของพระเจ้าที่เราจะยึดมั่นในพระคำของพระองค์ ให้เราเชื่อในพระองค์อย่างไม่สงสัย ให้เรารักพระองค์อย่างไม่ ลดลง ขอพระเจ้าทรงจะ ทรงเมตตาให้เราที่จะรักพระองค์มากยิ่งขึ้นแล้วก็ ยิ่งมีความเชื่อหนักแน่นในพระองค์วันนี้ขอให้เรามีชีวิตที่จะ รักพระองค์แล้วก็สำแดงความรักออกมาเป็นการกระทำเมื่อเราบอกว่าเรารักพระเจ้าขอให้เรา กระทำสิ่งเหล่านั้นที่สำแดงว่าเรารักพระเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาเราเราฝากมอบ พี่น้องทุกคนแล้วก็ การดำเนินชีวิตตลอดวันนี้ไว้กับพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกๆคนให้เรามีกำลังเรี่ยวแรงแล้วก็มีสันติสุขที่มาจากพระองค์เราฝากมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ในเช้าวันนี้ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ทรงเนรมิตสร้างฟ้าและพื้นแผ่นดิน มีคืนและวันมีแสงในความมืดมิด ระบายลมปราณและสร้างชีวิตขึ้นมา โดยพระวาจาพระองค์ทรงสร้างทุกสิ่ง พระองค์รักษาโรคภัยด้วยคำตรัสนั้น จงหายโรคนั้นก็หายไปโดยฉับพลัน สิทธิอำนาจทั้งหลายเป็นของพระองค์ ไม่มีอำนาจใดๆนอกเหนือพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไปตามพระทัย ถึงแม้ท้องฟ้าแผ่นดินจะสูญสิ้นไป แต่ทุกถ้อยคำพระองค์ไม่สูญสิ้นหาย ทรงห้ามสิ่งใดสิ่งนั้นไม่อาจต้านทาน ตรัสแล้วจะไม่เปลี่ยนคำไม่ล่าช้าไป เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไป ตามพระทัย เมื่อพระองค์ทรงตรัสสิ่งนั้นก็เกิดขึ้นมา เมื่อพระองค์สัญญาสิ่งใดต้องเป็นเช่นนั้น ในความรักที่ไม่แปรเปลี่ยน ขอจำนนทุกสิ่งกับพระองค์ ให้ชีวิตเป็นไป ตามพระทัย